รถกระบะสุดหล่อคันนี้มีคันเดียวนะคะ คุณลูกค้าขาใครที่มองหารถกระบะเท่ๆ แต่งเต็มแบบนี้ชุดแต่งจัดเต็มสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน ไมล์วิ่งยังไม่ถึงแสน ต้องคันนี้เลย ดูคลิปให้จบ เดี๋ยวกางเต็นท์จะไป present รอบๆคันนะ สวัสดีค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ นี่คันนี้กางเต็นท์จะมารีวิว มีคันเดียวในบริษัทนะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู ตัว Revo Rocco ด้วย เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี นะ ปี สองพันสิบเก้า ราคานะ ตอนแรกเขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ลดลงไปอีกคุณลูกค้าคะเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูจากโคมไฟหน้าเขาเดิมๆจากโรงงานนะ นี่ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็กระจังหน้าเขาจะเป็นสีแบบรมดำตัดกับดำเงานะ ไม่ได้เป็นโครเมียม โครเมียมจะมีแค่โลโก้ด้านหน้านะ ตัวถังเดิมๆจากโรงงานเลย สีของรถนะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูรอบๆคัน คันนี้ไม่มีกลับสี เป็นรถใช้มือเดียว การันตีเลย ไม่มีรถจมน้ำ รถชนหนักนะ สามารถตรวจเช็คได้จาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เว็บไซต์รถโดนใจ ตรวจเช็คทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคัน อ่า เจ๋งว่าล่ะ นี่ซุ้มล้อโคตรสวย ซุ้มล้อ ตัวนี้แม็กเดิมจากโตโยต้าเลย ไม่ได้เปลี่ยนยางเดิมๆนะคะ เป็นของ Bridgestone นะ ขอบยางขนาด อาร์ สิบแปด นะคะ ยางยังใหม่อยู่เลย นี่ของเราดูแลรักษากันอย่างดีนะ ตัวโช้ค เห็นตัวโช้คไหมคะคุณลูกค้า ตัวโช้คเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่ได้มีดัดแปลงตัดแต่งอะไร รอยแต้มเนี่ยจาก เอ่อ ทางโรงงานประกอบเลย เขาจะแต้มไว้เป็นของเดิมนะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียว พ่นเคลือบกันสนิมจากเดิมโรงงานเหมือนกัน ตัวน็อตเห็นไหม น็อตไม่มีการขันไขขยับเลย มี เขาเรียกว่าอะไร บันไดข้างให้ด้วย นี่ บอกยี่ห้อ Hilux สองจุดแปด นะ คันนี้ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วย เบ้ามือจับ เบ้ามือจับนะคะ เป็นแบบเคฟล่านะคะ สัญลักษณ์ของ Revo อันนี้ก็เดิมๆนะ ติดตั้งจากโรงงาน อันนี้ก็เป็นตัว keyless เหมือนกัน ล็อกรถ เปิดรถได้จากตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจก ตัวกระจกนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้าเหมือนกัน แล้วก็เป็นกระจกแบบ เขาเรียกว่านะ ถ้า ถ้าเป็นแบรนด์อื่นหนูเรียกว่า immobilizer มั้ง พูดไม่ผิด พูด พูดไม่ถูก <laughs> นั่นแหละ แล้วก็มาพร้อมกับ กันสาดด้านข้างทั้งสี่บานเดิมๆติดตั้งจากโรงงานเหมือนกันนะให้ดูในกระจกนะ กระจก เดิมๆโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ ขอบโครเมียมจากประตูเห็นไหมไม่มีรอยหินดีดรอยแมลงหรือรอยแบบว่าเขาเรียกไงอะ เป็นเรียกขี้เกลืออะไม่มีขี้เกลือ <laughs> เอาตลกไปแล้วกันอ่ะเบามือจับเหมือนเดิมนะ นี่ซุ้มล้อสวยๆ ก็ตรงนี้อีก แต่งเต็มมาครบ สติกเกอร์ Rocco ดุดันมากรถใหญ่รถสูงนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังไหมกล้องมองหลังก็มี เห็นไหมคะกล้องมองด้านหลังยังใหม่กิ๊บไม่มีริ้วรอยเลย มาดูตรงนี้ ไฟเบรก แอล อี ดี ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะ ไอตัวไฟท้ายนี่ก็เป็นแบบไฟ แอล อี ดี เหมือนกันคือดูแลรักษาง่ายทนทานหาซื้อได้ง่าย นี่ค่ะแล้วก็ ตัวบันไดด้านท้ายนะเป็นสัญลักษณ์ของ ไฮลักซ์นี่ แม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่เหมือนเดิม แต่อันนี้ทำความสะอาดหน่อยเพราะว่าจอดไว้สักพักหนึ่งขี้ฝุ่นมันจับเมื่อวานฝนตกอืม อ่าดูเต็มๆดูแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่า โคตรสวยเลย ยังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับคันนี้ลดราคากันไปให้อีก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าภายในตัวรถจะกว้างขวางขนาดไหนและใหม่ขนาดไหนไปดูเลขไมล์ด้วยว่ากางเต็นท์พูดจริงหรือจกตา อ่ากุญแจเขาออกแบบมาได้ดีปึ๊บอ่ากดเปิดรถหน่อย ปุ๊บ ภายในนะเป็นแบบ หนังนุ่มๆนุ่มๆนะคะซับแรงกระแทกได้ดี ภายในเดิมๆลำโพงมีติดตั้งจากตรงนี้ นี่แล้วก็ที่ปรับกระจก ทั้งสี่บานนะเป็นออโต้เลย จากทางด้านคนขับปรับเป็นออโต้อย่างนี้อย่างนี้เปิดได้นะกระจกปรับพับไฟฟ้า เป็น push start ให้แล้วนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction มี cruise control ให้ด้วยนี่ปรับเซตได้จากตรงนี้ ปึ๊บอ่า นี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้นะคะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะแล้วเป็นโอบรัดตัวแบบนี้ด้วยนะคะ โคตรสวย เงาแวบ เห็นสังเกตตรงนี้ไหมสังเกตตรงนี้ไหม ตรงนี้ เป็นล็อกเทคนะคะอันนี้น่าจะเป็นเอ่อเวลาออกรถเนี่ยจะเป็นในส่วนของของแถมที่ลูกค้าได้มานะได้ล็อกเทคนะนี่มีแบบ สองกุญแจไข เดี๋ยวตอนรับรถไปกางเต็นท์จะให้กุญแจไปด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องยนต์และดูเลขไมล์กันดีกว่า อ่าลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลย อืม หน้าปัดหน้าจอแสดงมาตรวัดความเร็วของเขาสวยมากเห็นไหมคะ ไมล์เจ็ดหมื่น ประมาณเจ็ดหมื่นแปด ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะ นี่ ดูหน้าจอเป็นทัชสกรีนหรือเปล่า เป็นทัชสกรีนด้วย นี่คลื่นวิทยุอ่ะปรับ เสียงได้จากพวงมาลัยนะคะ อ่ะเปลี่ยนช่องหน่อย นี่ คุ้มค่าราคาประหยัดได้ราคา กระบะคันนี้จริงๆถ้าเปรียบเทียบเท่ากับรถเก๋งป้ายแดงได้กระบะสี่ประตูไปใช้เลยนะคะ อืม ไหน มีอะไรมีอีกมีอะไรอีกแอร์เป็นแบบระบบแอร์ตั้งแบบออโต้ได้ด้วยอ่า นี่ปรับเป็นแบบออโต้อยากเย็นฉ่ำๆมาปรับอุณหภูมิซะหน่อย เหลือสักยี่สิบเอ็ดองศาเขาก็จะปรับให้เองเห็นไหมคะ ปรับพัดลมให้เองด้วย เออเจ๋งมากเลย แล้วที่สำคัญใครที่ตามหา กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ต้องคันนี้เลยนะเป็นเกียร์ออโต้สามารถขับได้ทั้งสองโหมดขับเป็นออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นี่ ปัดพวงมาลัยมาตรงนี้นะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากตรงนี้ขับมันขับสนุกแล้วก็มีโหมด Eco Car ด้วย Eco Car นี่จะเป็นโหมดที่ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ Power Mode เนี่ย Power Mode เวลาเราใช้ในกรณีที่วิ่งแซงดีกว่าเร่งแซงปุ๊บแต่จะบอกว่าถ้าไปกดเปิดบ่อยๆเปิดค้างไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ อ่า นี่ที่เก็บของเก๊ะกลางตรงนี้ กว้างแล้วก็ลึกมากแถมมีที่เสียบชาร์จได้อีก ที่เสียบชาร์จนะ มองไม่เห็นไหนเข้าไปดูหน่อย เป็นแบบที่เสียบชาร์จปลั๊กไฟบ้านด้วยนะในเก๊ะกลางนะคะ นี่แล้วเขามีที่วางแก้วน้ำนี่ออกแบบมาให้ตรงใจกับคนไทยเลยชอบแวะเข้าปั๊มบ่อยๆอ่ะวางอ่ะวางแก้วน้ำได้ถึงหก หกจุดด้วยกันนะตรงนี้หนึ่งแล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งแล้วตรงนี้อีกสองแล้วตรงนี้อีกสองนะคะ อันนี้เข้าไปซื้อกาแฟในซื้อไปเลยทั้งหกแก้วนะแบ่งปันพี่น้องที่เข้ามานั่งในรถ อ่าภายในภายในกว้างขวางจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะด้านนั่งข้างเดี๋ยว ให้ลูกค้าเข้ามาดูเองดีกว่าว่ารถคันนี้ใหม่ขนาดไหน ไปค่ะ ไปทางเบาะที่นั่งด้านหลังกันดีกว่านะคะ นี่เบาะที่นั่งด้านหลัง โคตรกว้าง มีแอร์ข้างหลังให้ด้วยบอกเลยว่า ขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บ อากาศร้อนกลัวร้อนแอร์เย็นเชียบแน่นอนอ่ะ มีที่พักแขนให้ด้วยจะบอกว่าที่พักแขนมีที่วางแก้วอีกแล้วเอ๊ะ เขาออกแบบมายังไงที่วางแก้วเยอะแยะเต็มไปหมด เอ๊ คุ้มค่าจริงๆอ่ะ ตรงนี้เพื่อคนไทยแม่บ้านของเราต้องมีนะคะที่แขวนถุงแกงนะอ่ะกางเต็นท์เรียกอย่างนี้แหละที่แขวนถุงแกงเพราะเวลามีอะไรเราก็ไม่ค่อยแขวนกันกองกองไว้หลังรถ อืม ไปเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าเครื่องยนต์เขาจะดูสะอาดใหม่โครงสร้างด้านหน้าจะเป็นยังไงไปดูกัน มาในส่วนของ ตัวเครื่องกันดีกว่าเครื่อง สองจุดแปด นี่เครื่องเบลเลอร์บอกเลยขึ้นเขาสะดวกสบายนะวิ่งแซงได้รวดเร็วนะคะระบบความปลอดภัยของเขานะ นี่เขาจะติดตั้งด้านนี้ ตัวนี้นะเป็นเบรก เอ บี เอส นะดูการเก็บงานเก็บตัวเครื่องของเขา ได้เนียบมากเครื่องยังใหม่อยู่เลยไม่มีสนิมเกาะแม้แต่จุดเดียวนะ เห็นไหมคะไอตัวพวกเอ่อเขาเรียกว่าของเหลวรอบคันเนี่ยกางเต็นท์จะตรวจเช็คให้เวลาคุณลูกค้าจะออกรถไปนะเราจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนด้วยแล้วก็ตัวแบตเราดูวันหมดอายุของแบตนะถ้าแบตมันใกล้หมดอายุ หรือมันไม่พร้อมการใช้งานแล้วกางเต็นท์เปลี่ยนไปให้อีก อ่าออกรถมันได้รถป้ายแดงไปเลยในราคา อ่ะ ราคาเต็มอ่ะคันนี้จริงๆอ่ะ เป็นล้านนะจะบอกเลยเพราะมันแต่งมารอบคันแล้วราคาป้ายแดงอ่ะราคาเป็นล้านแต่ราคาคันนี้เพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเรารับประกันตัวเครื่องตัวถังด้วยนะคะว่าไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไม่มีรถกลับสีหรือรถตัดหัวย้อมแมวมานะจ๊ะ อ่ามาดูในส่วนของโครงสร้างตรงนี้กว่า โครงสร้างตัวนี้โครงสร้างเดิมน็อต ไม่มีขันไขขยับ มีเพจเหมือนเดิม เป๊ะๆไม่มีการบิดเบี้ยวเลย เห็นไหมคะ อ่ามาในส่วนโครงสร้างด้านหน้านี่นะคะแผ่นกล้องกันให้เห็นชัดๆเลยว่าโครงสร้างด้านหน้า อยู่ครบเหมือนเดิมน็อตไม่มีการขันไขขยับเลยเห็นไหม อันนี้จากอันนี้รอยตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นรอยจากการปิดฝากระโปรงปึ้งปั้งบ่อยๆตรงนี้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมคะ เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน รถ เอ่อเขาเรียกว่าเจ้าของคนเดียวแล้วเอามาขายเต็นท์นะ เอามาขายที่โชว์รูมเรานะเหมือนเดิมอ่ะฝากระโปรงมาในส่วนของฝากระโปรงข้างหน้านี่ เดิมๆดูซิมีโลโก้ไหมอ่ะมีโลโก้ไหมนี่ ถ้าเป็นของถ้าแบบว่าฝากระโปรงถูกเปลี่ยนมาแล้วมันจะไม่มีโลโก้อย่างนี้ติดมาให้นะคะ อ่าเม็ดอาร์ตอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการทำสี ไม่มีการชนหนักแน่นอน นี่ค่ะสติกเกอร์ยังติดอยู่เลย นี่ใช่สติกเกอร์เปล่า ใช่ใช่ นี่ โคตรสวยโคตรคุ้ม บอกเลยว่าที่นี่ ออกรถ เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ได้จริงๆ คุณลูกค้าสนใจนะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะทิ้งเบอร์ไว้ ข้างมุมภาพดีกว่า เดี๋ยวคุณลูกค้าเวลาปักหาใต้คอมเมนต์บางคนนะดูแล้วก็หาไม่เจอ นี่เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนว่า เวลาเราตรวจเช็ค เอ่อ รอบคันที่เต็นท์บอกว่าเว็บไซต์รถโดนใจอ่ะมาจากไหน นี่เขามีเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เขียนว่ารถโดนใจ ตรวจสอบทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ก่อนที่เราจะนำรถคุณภาพคุณภาพแบบนี้มาขายให้คุณลูกค้านะ อ่า สำหรับคลิปวันนี้ที่กางเต็นท์มานำเสนอเจ้ากระบะ Revo Rocco สองจุดแปด คันนี้นะคะ ใครสนใจใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ติดต่อมาได้เลย สะดวกคุยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วถ้าคลิปหน้าคลิปต่อไป คุณฝากคุณพี่นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและ subscribe กางเต็นท์ไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวมีรถคันใหม่ที่เข้ามานะ กางเต็นท์จะเข้ามาอัปเดตให้พี่ๆอีกทีนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ